กูเก็บไอ้ที่เนี่ยกล้วยม้วนอบ แพ็กเกจอย่างแน่น
คุณโนทำอะไรนะครับ
กูแกะไม่ออกไอ้เหี้ยกูอยากกินเนี่ย
ในแพ็กเกจ
มึงเบิ่งนี่กูแกะมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่ได้แดกเนี่ย ฉีกก็ไม่ได้ เอา โอ้ให้ตายเถอะ
แพ็กเกจมึงดูเขาซีนไว้ไอ้เหี้ยมึงจะแกะยังไงวะ
โอ้ยหนอ เกิดมามีกรรมมีกินอะไรก็ลำบากไอ้เหี้ย กูละท้อกับชีวิตกูจริงๆไอ้เหี้ย
จะได้แดกไหมเนี่ย
แค่แกะกูก็เหนื่อยแล้วอะบอกเลย
ปาไปยี่สิบนาทีแล้วนะเว้ย กล้วยอันเดียวเนี่ย
อร่อยไหม เอาไปคืนนั้นนะ ไอ้พี่พี่พี่มีมีดไหมครับพี่ พี่มีมีดไหมครับ
ไอ้เหี้ย
ปาดใส่เบาะมึงเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวบอกกูบอกกูไอ้สัตว์
ได้ละ ไอ้แดงลุย อร่อยไหม มาดูที่จะคุ้มไหมกู แงะตั้งนานไหม โอ้โห
มีไม่พุ่งออกมา
โอ้โห
แพ็กเกจดีเดี๋ยวแน่น
นี่ใส่เสื้อดำมาพอดีเลย
ไปงานศพพ่อมึงอะ ได้แดกแล้วเว้ย จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเนี่ย